สวัสดีครับ ผมชื่อโอนะครับ เรื่องราวของผม มันได้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งเรื่องราวในตอนนั้น ผมก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยนะครับ ว่าคนที่ไม่เชื่อ และไม่เคยไหว้พระอย่างผม จะได้พบเจอ กับสิ่งที่เรียกว่าผีเข้าจริงๆ ผมต้องขอย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนครับ ซึ่งในตอนนั้น ผมก็มีแฟนที่คบกันมานานอยู่คนหนึ่ง เธอชื่อว่าหมิวครับ ผมคบกับหมิวตั้งแต่สมัยที่เรียนจบใหม่ๆ ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมก็ไม่เคยได้พบเจอ กับครอบครัวของเธอเลยสักครั้ง บ้านของหมิวอยู่ที่ต่างจังหวัดครับ ซึ่งเป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่ง ที่อยู่ติดแถบชายแดน และยังไม่ค่อยเจริญมากนัก ผมได้ชวนหมิวไปเยี่ยมพ่อกับแม่ของเธอครับ ซึ่งในทีแรก เธอก็รู้สึกลังเลใจ เพราะเธอไม่อยากให้ผมลำบาก ต้องเดินทางไกล และขับรถนานขนาดนั้น แต่ด้วยความจริงใจของผมครับ ยังไงก็แล้วแต่ ในสักวันหนึ่ง ผมก็ควรจะรู้จักกับพ่อและแม่ของเธอ จนกระทั่งในวันที่ออกเดินทางครับ พวกเราก็ออกเดินทางกันตั้งแต่เช้า พวกเราก็ขับรถไปกันเรื่อยๆ ซึ่งตัวของหมิวเอง เธอก็จำทางแทบไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเธอ ก็ไม่ได้กลับมานานมากแล้วเช่นกัน เมื่อผมได้ขับไปเรื่อยๆครับ มันก็ยิ่งออกห่างจากตัวเมือง ซึ่งบรรยากาศทั้งสองข้างทาง มันก็มีเพียงไร่ข้าวโพด ไร่มัน และมีเพียงทุ่งนา ที่อยู่สองข้างทางเท่านั้น จนกระทั่งผมได้ขับเข้าสู่ตัวจังหวัด ที่เป็นบ้านเกิดของหมิวครับ ซึ่งบรรยากาศในตอนนั้น อากาศมันก็เริ่มเย็น พระอาทิตย์ก็เริ่มตก และถนนทั้งสองข้างทาง มันก็เริ่มมืดมิด และไม่มีไฟใดๆทั้งนั้น จนกระทั่งผมก็ขับไปถึงแยกแยกหนึ่งครับ ซึ่งหมิวก็ได้บอกกับผมว่าหมิวเริ่มจำทางได้ และถนนเส้นนี้ ถ้าหากขับตรงไปอีกสักระยะหนึ่ง ก็น่าจะเป็นทาง ที่ตรงเข้าไปที่บ้านของเธอ ผมได้ขับรถตรงไปครับ ซึ่งหลังจากที่ผมขับไปได้ไม่นาน และคุณผู้ฟังครับ ผมได้เห็นแสงไฟหลายดวง ที่ส่องสว่างมาจากกลางทุ่งนา ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ ในระยะประมาณมากกว่า1 กิโลเมตร หมิว ตลาดนัดเหรอ ดีเลย เราจะได้แวะซื้อของเข้าไปนั่งกินกันด้วย หืม ตลาดใหม่เหรอ หนูไม่เคยเห็นเลย ไม่ต้องแวะก็ได้มั้งพี่ แม่น่าจะทำกับข้าวเอาไว้อยู่แล้ว แต่ถ้าพี่อยากพัก พักสักหน่อยก็ได้ อีกไม่ไกลแล้วล่ะ ผมได้เลี้ยวเข้าไปที่ตลาดแห่งนั้นครับ โดยที่ปากทาง มันก็มีศาลเพียงตาตั้งอยู่ศาลหนึ่ง โดยที่มันก็เป็นทางเล็กๆที่ต้องเข้าไปอีกประมาณ500 เมตร ที่ลัดเลาะเข้าไปตามขอบของทุ่งนา ที่กว้างพอให้รถวิ่งสวนกันได้เท่านั้น ผมได้ขับเข้าไปครับ โดยที่หมิวก็เริ่มเอะใจ แล้วก็ได้ถามกับผมว่า ทำไมตลาดแห่งนี้ มันถึงมาอยู่กลางทุ่งนา และบริเวณรอบข้าง ก็แทบไม่มีบ้านคนเลยสักหลัง ผมไม่ได้คิดอะไรนะครับ แล้วก็ขับรถเข้าไปจอดที่หน้าตลาดแห่งนั้น โดยที่จอดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ซึ่งทันทีที่ผมจอดรถ ผมก็ได้พบกับความเงียบสงบ และเมื่อผมได้มองเข้าไป ผมก็ได้เห็นแม่ค้า ได้นั่งขายของ อยู่เพียงไม่กี่คนเท่านั้น โห ไม่มีคนเลยพี่ หนูบอกแล้ว ตลาดอยู่ตรงนี้ ใครมันจะมาซื้อของ มันค่ำแล้วมั้งหมิว ดูแม่ค้าก็แทบไม่เหลือแล้ว น่าจะเก็บของกันไปบ้างแล้วล่ะ หลังจากที่ผมพูดจบ ผมก็เห็นแต่เพียงแม่ค้าจริงๆครับ ซึ่งมันก็ได้ทำให้ผมรู้สึกแปลกใจ แต่ก็พยายามไม่คิดอะไรมาก แล้วก็ลงไปซื้อของในตอนนั้นหมิวรอในรถนี่แหละ เดี๋ยวพี่ลงไปดูแป๊บเดียว ไหนๆก็จอดแล้ว ยืดเส้นยืดสายหน่อย ผมได้บอกให้หมิวนั่งรอในรถครับ แล้วผมก็ลงจากรถ แล้วก็เดินเข้าไปที่ตลาดแห่งนั้น ผมต้องขออธิบายแบบนี้นะครับ ว่าตลาดที่ผมเห็น มันเป็นตลาดที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนา โดยที่ถมดินสูงขึ้นมาจากพื้น และเมื่อผมลงจากรถ ก็ต้องเดินผ่านเข้าไปในทางแคบๆ ก่อนที่จะถึงตัวตลาด ที่เป็นดินแข็งๆ ที่ทำเอาไว้สำหรับเดินได้เป็นอย่างดี ร้านแรกที่ผมเดินมาถึง ก็น่าจะเป็นร้านขายปลาครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นปลาที่จับมาจากธรรมชาติ เพราะขนาดของปลาแต่ละตัว ก็ได้คละไซส์กัน และได้ถูกขังไว้ในกระมัง โดยที่ยังมีชีวิต และว่ายไปมาอยู่แบบนั้น โอ้โห สดมากเลยครับป้า ป้าขอดเกล็ดให้หน่อยครับ เอาตัวใหญ่ๆ4ตัวเลยแล้วกันครับ ผมได้สั่งปลาช่อนไป4ตัวครับ แล้วก็บอกให้แม่ค้า ได้ทำการขอดเกล็ด และเอาขี้ออกให้กับผม แต่สิ่งที่ผมได้เห็นครับ จากที่ปกติโดยทั่วไป การทำปลาให้เสียชีวิต ก็มักจะใช้การทุบหัว และทำให้เสียชีวิตอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าของผมครับ ผมได้เห็นแม่ค้า ได้ทำการหักคอปลาเหล่านั้น ด้วยมือของตัวเอง มันเป็นภาพที่น่าสยดสยองอยู่พอสมควรเลยนะครับ แต่ผมก็พยายามไม่คิดอะไร เพราะมันก็อาจจะเป็นวิถีชีวิต ที่เขาได้ทำไปโดยปกติแบบนั้น ซึ่งหลังจากที่ผมได้รับถุงที่ใส่ปลามา ผมก็ได้เดินต่อไปอีกร้านหนึ่ง ซึ่งก็เป็นร้านที่ขายผลไม้ โดยที่ผม ก็ได้สั่งส้มเขียวหวานลูกใหญ่ ที่ดูน่ากินเอามากๆมาด้วยกันถึง2 กิโลในวันนั้น ผมได้เดินกลับมาที่รถของผมครับ พร้อมกับชื่นชมของที่ผมได้รับมา ว่ามันทั้งสด แล้วก็น่ากินเอามากๆซึ่งเมื่อผมได้เดินมาถึงรถ ผมก็ได้เปิดประตูด้านหลังคนขับ แล้วผมก็เอาของที่ผมได้ซื้อมา วางเอาไว้ที่พื้น ที่อยู่ด้านหลังเบาะรถของผม และทันทีที่ผมได้เปิดประตูฝั่งคนขับขึ้นมา แฟนของผม เธอก็ได้รีบเอามืออุดจมูก พร้อมกับตำหนิผม แล้วก็บอกให้ผม รีบไปล้างขาในตอนนั้น โหพี่ เดินไม่ระวังเลย จะไปลุยอะไรเละเทะขนาดนั้น ผมก้มลงไปมองที่ขาของตัวเองครับ และสิ่งที่ผมเห็น ผมได้เห็นขาของผม ได้เปียกชุ่มไปด้วยโคลน โดยที่มันเป็นโคลนสีดำที่ส่งกลิ่นแรงเอามากๆ โอ้โห โทษทีหมิว พี่คงไม่ทันระวัง หมิวส่งขวดน้ำให้พี่หน่อย เดี๋ยวพี่ขอล้างแป๊บหนึ่ง ผมแปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับ ที่ผมได้เห็นโคลน ได้เลอะเต็มทั้งสองขาของผมอยู่แบบนั้น เพราะเท่าที่จำได้ ตลอดทางที่ผมได้เดินเข้าไป ผมก็ไม่ได้เหยียบย่ำโคลนเลยแม้แต่น้อย หลังจากที่ผมทำอะไรเสร็จ ผมก็ได้ขับรถไปต่อครับ ซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานนัก พวกเราก็ได้ไปถึงบ้านของเธอ วันนั้นเป็นวันแรกครับ ที่ผมได้พบเจอกับพ่อและแม่ของเธอ ซึ่งท่านก็ได้ต้อนรับผมเป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็บอกให้ผมเข้าไปพักผ่อน อาบน้ำอาบท่า และกินข้าวด้วยกันในวันนั้น หลังจากที่ผมอาบน้ำเสร็จครับ ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่า ผมได้ซื้อของมาจากตลาด และลืมวางทิ้งเอาไว้อยู่ในรถ แม่ ผมซื้อปลาช่อนมาฝาก เห็นหมิวบอกว่าแม่ทำแกงส้มอร่อย น่าจะเป็นปลาช่อนนา สดมากเลยครับ ซื้อมาจากตลาดตรงนี้เอง ตลาดตรงไหนนะลูก แถวนี้มีตลาดด้วยเหรอ หลังจากที่พูดคุยกันจบ ผมก็ได้เดินออกมาที่รถครับ แล้วก็ได้หยิบของที่ผมได้ซื้อมา เข้าไปในบ้านในวันนั้น และทันทีที่ผมได้ส่งของให้กับแม่ยายของผมครับ ท่านก็ถึงกับร้องอุทาน แล้วก็ปล่อยของที่ผมยื่นส่งไปให้ กระแทกลงกับพื้นทันที ทันทีที่ถุงได้ตกกระแทกลงกับพื้นครับ ของที่อยู่ภายในนั้น มันก็ได้แตกกระจายออก ซึ่งสิ่งที่ผมและทุกคนได้เห็นครับ พวกเราได้เห็นท่อนไม้ เป็นจำนวนด้วยกันทั้งหมด4ท่อน พร้อมกับดินที่ปั้นเป็นลูกกลมๆอีกหลายลูก พวกเราทั้งหมดก็ตกอกตกใจกันหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะแฟนของผม เธอก็รู้สึกขวัญเสียอย่างหนัก ที่ได้เห็นของที่ผมได้ซื้อมา ได้กลายเป็นท่อนไม้ และกลายเป็นก้อนดินแบบนั้น พวกหนูซื้อมาจากไหนกันลูก ไม่ได้อำพ่อเล่นใช่ไหม หนูเห็นจริงๆนะพ่อ ตอนที่พี่โอซื้อมา หนูก็เห็นจริงๆ ตอนอยู่ในรถ หนูก็ยังได้กลิ่นคาวอยู่เลย หลังจากที่พ่อตาของผมได้ถาม แฟนของผม เธอก็ช่วยยืนยันนะครับ ว่าผมได้ซื้อของมาจริงๆ และไม่ได้ล้อเล่น หรือต้องการแกล้งแต่อย่างใด หลังจากที่พวกเราตั้งสติได้ครับ พวกเราก็ได้เก็บของเหล่านั้น ใส่เอาไว้ในถาด ซึ่งทางญาติแฟนของผม ที่อาศัยอยู่ด้วยกันแถวๆนั้น ต่างก็ออกมาดูกันหมด ซึ่งทุกคนต่างก็อึ้ง แล้วก็สงสัย เช่นเดียวกันไม่ต่างจากผม น้องซื้อมาจากไหน เราลองกลับไปดูกันไหม นั่นคือสิ่งที่ผมคิดเลยครับ พี่ชายคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าพี่นัน ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับแฟนของผม ก็ได้ถามขึ้นกับผมครับ แล้วก็ได้ชวนให้ผม ได้กลับไปดูด้วยกัน ที่ตลาดแห่งนั้น ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับ ว่าด้วยความที่ผมก็ยังไม่อยากเชื่อ แล้วก็อยากพิสูจน์ และอยากกลับไปดูให้เห็นกับตา มันก็ได้ทำให้ผม ได้ตัดสินใจ กลับไปดูด้วยกันในตอนนั้น พวกเราได้กลับไปดูด้วยกันทั้งหมด2คนครับ ซึ่งแม้ทางญาติผู้ใหญ่ จะไม่อยากให้พวกเรากลับออกไปแล้วก็ตาม รวมถึงแฟนของผม ก็พยายามห้ามเราสองคนในตอนนั้น โอจำได้ใช่ไหม ว่าอยู่ตรงไหน จำได้ครับพี่นัน น่าจะลงไปทางใต้สัก 12-13 กิโล ตรงอย่างเดียวเลยครับ ตั้งอยู่กลางทุ่งนาเลย ผมก็ได้ขับรถไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งถึงจุดที่ผมได้คิดว่า น่าจะเป็นที่ตั้งของตลาดแห่งนั้น ซึ่งผมก็ได้พยายามขับรถให้ช้าลง แล้วก็พยายามมองไปตลอดทั้งสองข้างทาง เชี่ย มันจะเป็นไปได้จริงๆเหรอวะ พี่ไม่อยากเชื่อเลย ว่าที่ห่างไกลแบบนี้ มองไปทางไหนก็มีแต่ทุ่งนา มันจะมีตลาดตั้งอยู่จริงๆผมก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันครับพี่ แต่ผมก็ซื้อของมาด้วยจริงๆตลาดทั้งตลาด มันจะหายไปได้ยังไง ผมพยายามขับรถวนอยู่แถวๆนั้นครับ ซึ่งไม่ว่าผมจะวนไปวนมามากขนาดไหน พยายามเลาะเลี้ยวเข้าออกซอยต่างๆ แต่ทว่า ผมก็กลับไม่พบเข้ากับแสงไฟ ที่เป็นที่ตั้งของตลาดแห่งนั้น จนกระทั่งผมกับพี่นัน ก็เริ่มถอดใจแล้วนะครับ แต่ทว่า ผมก็ได้พบกับทางเข้าทางหนึ่ง ที่มีศาลตั้งอยู่ที่ปากทาง ซึ่งมันก็ชัดเลยครับ ว่ามันน่าจะเป็นทางเดียวกัน กับที่ผมได้ขับเข้าไปที่ตลาด ในเมื่อช่วงหัวค่ำนี้ ผมได้หันกลับไปมองหน้ากับพี่นันครับ ซึ่งในตอนนั้น ก็น่าจะเป็นเวลาประมาณ5 ทุ่มเศษๆซึ่งแม้ตลาดจะเลิก จนกระทั่งปิดไฟ และก็อาจจะเก็บของกลับไปจนหมดแล้ว แต่พวกเราทั้งสองคน ก็เห็นพ้องต้องกันนะครับ ว่าในเมื่อเราได้มาถึงขนาดนี้ เราก็น่าจะไปให้สุด และก็ขับเข้าไปดูให้เห็นด้วยตาของตัวเอง และผม ก็ได้ขับเข้าไปในทางดินตรงนั้น ซึ่งมันก็ชัดเลยนะครับ มันเป็นทางดินแคบๆที่ผมได้เคยขับเข้าไปก่อนหน้านี้จริงๆและเมื่อผมได้ขับเข้าไปเรื่อยๆครับ ผมก็เริ่มรู้สึกว่า จากทางดินแข็งๆมันก็เริ่มนิ่ม จนกระทั่ง มันก็ได้ทำให้รถของผม เริ่มที่จะเหยียบคันเร่งไม่ออก และสิ่งที่ผมกลัว มันก็ได้เกิดขึ้นครับ รถของผมได้ติดลม แบบที่ไม่ทันได้คาดคิด ซึ่งถึงตอนนี้ รถของผม มันก็ขยับไม่ได้แล้วนะครับ แม้ว่าผมจะพยายามเร่งเครื่องเท่าไหร่ มันก็กลับยิ่งติดแน่นมากขึ้นเรื่อยๆ โอ้ ลานดินตรงนี้หรือเปล่า ที่เอ็งบอกว่าเป็นตลาด โอ้โห ใช่เลยครับพี่ พี่นันได้ชี้ให้ผม ได้มองดูลานดินที่อยู่ทางด้านซ้ายครับ และเมื่อผมได้สังเกตสถานที่รอบๆข้าง แล้วผมก็พบว่า ผมได้จอดอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ที่ผมได้เคยจอดมาก่อนหน้านี้ และสิ่งที่ผมเห็นครับ ผมได้เห็นลานดินลานนั้น เป็นลานดินที่เต็มไปด้วยขี้โคลน ได้มีหญ้าขึ้นปกคลุม และน่าจะสูงจนท่วมหัวของมนุษย์ มันไม่มีตลาดอยู่ตรงนั้นครับ มันมีเพียงแต่พงหญ้า ที่ขึ้นอยู่บนพื้นดินแฉะๆซึ่งถึงตอนนี้ พวกเราก็ทำอะไรกันไม่ถูกแล้วนะครับ ได้แต่จอดรถอยู่ในความมืด กับสถานที่ที่เราไม่รู้จัก และขยับไปไหนไม่ได้อยู่แบบนั้น พวกเราก็คิดกันอยู่สักพักหนึ่งครับ และพี่นันก็ตัดสินใจว่า พี่นันจะลงไปเข็นรถ เพื่อพาพวกเราสองคน ออกไปจากสถานที่แห่งนั้น หลังจากที่พี่นันได้ลงไปครับ ผมก็พยายามเหยียบคันเร่งถอยหลัง โดยที่พี่นัน ก็ได้เข็นอยู่ตรงหน้า ตรงฝากระโปรงรถของผม แต่เพียงไม่นานครับ รถของผม มันก็ยิ่งจมหนักมากขึ้น และผมก็ได้เห็นพี่นัน ได้มีอาการเหมือนกับตกใจ แล้วก็รีบหันกลับไปมองที่ด้านหลัง ผมได้เห็นพี่นันตัวแข็งทื่อเลยครับ ก่อนที่ผมจะบีบแตร จนพี่นันก็ถึงกับสะดุ้ง แล้วก็ตื่นขึ้นมาจากภวังค์ แล้วก็รีบวิ่งกลับขึ้นมาบนรถทันที พี่นันได้บอกกับผมครับ ว่าพี่นันได้เจอเข้าอย่างจัง ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ พี่นันได้บอกว่า ได้มีมือของใครสักคนหนึ่ง ได้มาจับเข้าที่ไหล่ของแก จนกระทั่งแกหันกลับไป แล้วมือนั้นก็หายไปทันที และสิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้นครับ จนทำให้แกถึงกับตาค้าง เมื่อแกได้เห็นคนจำนวนหลายคน ได้เดินออกมาจากพงหญ้า ที่ผมเคยเห็นเป็นตลาดตรงนั้น ก่อนที่ผมจะบีบแตร แล้วคนพวกนั้น ก็หายกลับเข้าไป ผมยังไม่ยอมแพ้ครับ ผมยังพยายามเหยียบคันเร่งอยู่แบบนั้น ท่ามกลางบทสวดต่างๆ ที่พี่นันได้พรั่งพรูออกมา แต่ก็นั่นแหละครับ ไม่ว่าผมจะพยายามมากขนาดไหน รถของผม ก็ไม่อาจออกมาจากที่ตรงนั้นได้ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุด จนทำให้ผมรู้สึกขนลุก จนแทบขาดสติ มันก็ได้เกิดขึ้นครับ ผมได้เห็นใบหน้าของป้าแก่ๆคนหนึ่ง ได้มาทาบอยู่ที่กระจกรถ ทางฝั่งที่พี่นันนั่งอยู่ ซึ่งพี่นัน ก็น่าจะได้เห็นเช่นเดียวกันกับผม แล้วก็ได้สั่งให้ผม ได้ดับเครื่อง ปิดไฟ แล้วก็หลับตา นั่งเงียบๆอยู่แบบนั้น และก็นั่นแหละครับ ทันทีที่ผมได้ดับไฟ พวกเขาเหล่านั้น ก็น่าจะพากันออกมามากกว่าเดิม พร้อมกับเสียงทุบ และขูดขีด ที่บริเวณรอบๆรถของผม ผมกลัวจนแทบจะขาดใจเลยนะครับ จนผมถึงกับปัสสาวะราดออกมา ซึ่งผมก็ทำได้เพียงแต่อดทนอยู่แบบนั้น จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไปสักระยะหนึ่ง เสียงต่างๆเหล่านั้น มันก็ได้เงียบสงบลง แล้วก็หายไปในที่สุด ผมได้นั่งอยู่แบบนั้นจนถึงเช้าครับ โดยที่ไม่กล้าแม้จะลืมตา แล้วก็ใช้เสียง พูดคุยกันเบาๆอยู่แบบนั้น แล้วผมก็ได้ยินเสียงรถคันหนึ่งครับ ได้ขับเข้ามาจอดที่ด้านหลังรถของผม มันเหมือนกับฟ้าหลังฝนเลยครับ มันเป็นรถกระบะคันหนึ่ง ที่เป็นของชาวบ้านที่อยู่แถวๆนั้น ได้ขับเข้ามาช่วยเหลือพวกเรา พวกเขาได้ช่วยเอารถกระบะคันนั้น ลากรถของผมออกมาครับ แล้วก็หาข้าวหาน้ำ ให้กับพวกเรา ที่อดทนมาตลอดทั้งคืน หลังจากที่พวกเราได้สติ ชาวบ้านแถวๆนั้น ก็ได้เล่าให้กับพวกเราฟังว่า เมื่อหลายปีก่อน ก็ได้เกิดเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้เช่นกัน โดยที่มีรถคันหนึ่ง ได้ขับเข้าไปจอดอยู่ที่กลางทุ่งนา ซึ่งหลังจากที่ช่วยออกมาได้ ผู้หญิงในรถคันนั้น ก็มีอาการคล้ายกับคนที่เสียสติ หลังจากที่พูดคุยกันจบ ทั้งพวกเราและชาวบ้านแถวๆนั้น ต่างก็ไม่รู้นะครับ ว่าตลาดที่ผมเห็น มันได้เกิดขึ้นมาเพราะสิ่งใด ซึ่งชาวบ้านและทุกๆคนที่อยู่กันแถวๆนั้น ก็กลับไม่เคยเห็นกันเลยสักครั้ง และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ส่วนของทั้งหมดที่ผมได้ซื้อมา ก็ยังอยู่ที่บ้านแฟนของผมนะครับ สวัสดีครับ